สวัสดีจ้า โอ้ห่างหายไปโดนเด้อค่ะพี่น้องคิดฮอดอยู่เด้อค่ะ หายไปบ่ได้หายไปไสเด้อค่ะ พอดีว่าน้องบัวเตรียมตัวสิเฮ็ดร้านนะคะที่เปิดร้านขายน้ำก็เลยได้ยุ่งๆอยู่นะคะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้พามาชมบรรยากาศ บรรยากาศเริ่มเฮ็ดร้านตั้งแต่เริ่มต้นเฮ็ดเด้อค่ะพี่น้อง จน สวดยากเด้อค่ะพี่น้องสวดที่แล้วสวดที่ เตรียมของเตรียมหยังอะค่ะ โอ้ย แนวบ่เคยเฮ็ดตอนแรกๆก็ว่าเฮ็ดหลังน้อยๆเด้อจ้า ไปเอามาก็บ่น้อยเด้ล่ะ <laughs> อันนี้ช่างเด้อค่ะช่างที่เพิ่นเฮ็ดให้เราเด้อค่ะ ช่างฝีมืออยู่เด้อค่ะพี่น้อง ช่างนำบ้านน่ะค่ะญาติพี่น้องกันนี่ล่ะค่ะเพิ่นช่วยเฮ็ดให้เด้อจ้ะแล้วนี่ก็คือสถานที่ที่น้องบัวที่เอาร้านมาไว้เด้อค่ะหม้องที่เราสิเปิดร้านกันเด้อค่ะ ตากับซอยตัดหญ้าพากันปรับสถานที่อะค่ะพี่น้องเตรียมพื้นที่ไว้ แล้วก็ได้ย้ายร้านมาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เตรียมตกแต่งร้านแล้วก็เตรียมของย้ายเข้าร้านเด้อค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศโดยรอบร้านเราเด้อค่ะ ที่อยู่ติดกับทุ่งนาเด้อจ้าอันนี้คือบรรยากาศทางด้านหน้าร้านนะคะ ถนนผ่านเข้าหมู่บ้านเด้อจ้าร้านเราตั้งอยู่บ้านหนองจันทิเด้อค่ะอำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิเด้อจ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ฝากแวะ มาเยี่ยมมาใช้บริการนะคะพี่น้องมาซิมเบิงอันใดแซ่บบ่แซ่บนะคะ มานั่งเป็นหมู่กันเด้อจ้าเฮาเปิดตั้งแต่เช้าฮอดดึกเลยเด้อค่ะพี่น้องถึงเที่ยงคืนเด้อจ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาเลยอีกแล้วเด้อค่ะน้องบัวแซบ...ไทบ้านเด้อค่ะพี่น้องหลังจากที่หายไปหลายมื้อเด้อค่ะบ่ได้เสียไปใส่เด้อจ้ายุ่งกับมาเปิดร้านเด้อค่ะน้องบัวมาเฮ็ดร้านอยู่บ้านขาวอำเภอบ้านขาวจังหวัดชัยภูมิเป็นร้านน้ำวุ้นเด้อค่ะไอติมหลอดน้ำวุ้นจังซี่ค่ะน้ำปั่นสนใจมาใช้บริการได้เด้อค่ะนี่ก็อีมานั่งกินอยู่หน้าร้านนะคะอยู่กลางทงนะคะร้านเราอยู่กลางทงมากินเมี่ยงปลาปลานิลตัวบักใหญ่นะคะพี่น้องปลานิลเขาตัวบักใหญ่เลยค่ะน้ำจิ้มแซ่บๆพริกตำด้วยค่ะพี่น้องพริกสดเป็นพริกตำด้วยจ้ะเมี่ยงปลาผักเขาก็มีผักสลัดผักกาดขาวผักซีด้วยจ้ะต้นหอมต้นหอมงามงามพี่น้องต้นหอมย้ายปลูกไหมเนาะกินกับมีด้วยจ้ะมาค่ะมาแซ่บน้ำกันเด้อค่ะ มาเด้อจ้ามาเด้อ หายไปโดนเด้อพี่น้องหลายมืออยู่หายไปเป็นสัปดาห์เด้อค่ะเตรียมของเปิดร้านพี่น้องเปิดร้านใหม่ ผักซี่ใส่น้ำเนาะ อันนี้ก็เปิดอยู่ตลอดเด้อค่ะร้านเฮา พี่น้องอยู่ใกล้แถวนี้ก็ฝากมาอุดหนุนแวะมาเยี่ยมเยียนกันในเด้อจ้า อู้พี่น้อง น้ำจิ้มเฮาสวบเบิ่งปุ่นเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปุ่น ว้า มาจ้า อืม แซ่บคักเลยจ้ะ แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง ปลานิลตัวบักใหญ่เลย อ๋อสะอึก เบิ่งจ้ะ อ๋อ เอาสะอึกแบบนี้นะ อ๋อมีปลาหมึกน้ำพี่น้อง ปลาหมึกลวกจิ้มเบิ้ง อืม อืม หายไปหลายมื้อคิดฮอดพี่น้องอยู่เด้อจ้า สวัสดีปีใหม่น้ำเด้อค่ะ ยังบ่ทันได้สวัสดีปีใหม่เลย ให้โชคมันมัน ให้ร่ำให้รวยกันทุกคนเด้อจ้า อืม อืม กั้ง ผักสลัดพี่น้อง โอ้น้ำจิ้มมาแล้วบัดเนี่ยเพิ่นน่ะ จวดว่าซั่น อืมอย่าดีสวงวะบอกพี่น้อง บ่ได้กินโดนเนาะเมียงป่า อืม กาดขาว โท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  โอ้ย น้ำหมอกก็ลงเด้อพี่น้อง โอ้ตาย ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด มีลูกค้ามาบ่ล่ะข้างหลังอ่ะ <laughs> สองมึงคนนู้โอ้คอยอยู่คอยอยู่ อืมไปตอนยังไงครับยังไง ว้า ทิชชู่บ่ได้เอามาพี่น้อง ลืมทิชชู่ อืม อืม มีลูกค้ามา อืม แซ่บพี่น้องกับข้าวเนาะเมี่ยงปลาเฮา มื้อนี้ต้องขออภัยต้องขอเท่านี้ก่อนเนาะจ้าพอดีลูกค้ามาเดี๋ยวน้องบัวที่ถ่ายบรรยากาศร้านให้เบิ่งพี่น้องอยู่ริมทุ่งเด้อค่ะ ว่างๆก็แวะมาเยี่ยมเยียนน้องบัวมาอุดหนุนให้กำลังใจกันนะเด้อจ้าจังใดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบัวแซบ...ไทบ้านมื้อนี้ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ